ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าตู้ของปลาในรุ่นของ Open นะครับ ทั้งรุ่น Open เล็กแล้วก็ Open ใหญ่นะครับ เดี๋ยว คลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปดูว่าปลาในรุ่น Open นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสายเลือด เอฟ สอง เนี่ยจะมีตัวไหนนะครับมาส่งประกวดกันบ้าง เดี๋ยวรับชมที่คลิปนี้ได้เลยครับ
สนับสนุนโดย ซี แซด อควาโปรดักส์ อาหารและผลิตภัณฑ์สำหรับปลาหมอสีโดยเฉพาะ ที่จะช่วยให้ปลาของคุณสวยขึ้นและมีสุขภาพที่ดี
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแรกนะครับของรุ่น Open เล็ก นี่ตัวแรกก็เป็นปลาลอกเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า สวยเลยนะ มุกหัวเนี่ย แล้วก็สีสันข้างตัวก็ใช้ได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ นี่ครับ ก็เป็นปลาลอกในแบบไซส์เล็กๆเลยนะ ตัวนี้ผมว่าไซส์อยู่ประมาณสัก สามถึงสามจุดห้า นิ้ว นะครับ น่าจะประมาณนั้น นี่ครับ ตัวที่สอง ตู้หนึ่งสามสอง ก็จะเป็นปลาลอกอีกหนึ่งตัวนะครับ คือถ้าปลาลอกเนี่ย ถ้ามันยังไม่เกิน ห้า นิ้วนะครับ ก็จะอยู่ในรุ่นของ Open นะครับ นี่ เดี๋ยวเราพาไปดู ตู้อื่นกันบ้างนะครับ ไปดูกัน มีตู้หนึ่งสี่สองนะครับ ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ก็สวยนะเนี่ย รายละเอียดใช้ได้นะครับ นี่ ตัวนี้ยังสวยได้กว่านี้อีกนะ ผมว่ามันสามารถที่จะ เร่งหัว เอ่อ แล้วก็เร่งมุกที่หัวได้อีกนะครับ รวมถึงสีสันด้วย ตัวนี้สีข้างตัวเนี่ยมันจะออกไปในทางทูโทนนะครับ ก็คือแดงส้มเหลืองนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะ ผมว่าอาการนี้คือน่าจะ drop นะ เนี่ยหัวยุบไปเลยนะครับ เนี่ย แต่แบบเส้นมุกที่หัวเนี่ยคือสวยมากๆนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรารอถ่าย ตู้ไฮไลท์ แชมป์คราวที่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นตู้หนึ่งสี่สามนะครับ อันนี้ก็เป็น ดูแล้วลักษณะจะเป็น เอฟ สอง นะ แต่ว่าอันนี้มันน่าจะ drop แหละ หัวมัน ยุบเยอะมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ นี่มาดูตัวไฮไลท์กันดีกว่า หนึ่งสี่สี่ ตัวนี้ผมว่าติดรางวัลแน่นอน อยู่ที่ว่าจะติด best หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ ตัวนี้คือ Best in Show ในรุ่นของกัมฟานะครับ ในงานที่แล้ว เนี่ยดูหัวเขานะครับ แล้วก็มุกที่หัวเขานี่สวยมากๆเลยนะครับสำหรับตู้หนึ่งสี่สี่ นี่ครับ เนี่ยถ้าเกิดใครอยากเห็นปลาเกรดประกวดที่มีโอกาสลุ้นแชมป์ก็ต้องดูตัวนี้ ราคานี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แพงมากๆ นี่ มาดูตัวต่อไปกัน ตัวตู้หนึ่งสี่ห้านะครับ หนึ่งสี่ห้าก็ ตัวนี้ผมว่าจริงๆมันสวยนะ แต่ว่ามัน drop แล้วก็ดูตื่นแล้วสีมันค้ำไป นะครับ อันนี้ตู้หนึ่งสี่หกนะครับ ก็เป็นปลาลอกอีกหนึ่งตัวนะ ในรุ่นนี้ หนึ่งสี่หก ตัวนี้เป็นปลาลอกแล้วก็ตาขาวด้วยนะครับ เนื้อถือว่าสดใสเลยนะครับ หนึ่งสี่เจ็ดนะครับ ตัวนี้ ก็ อาการนี้น่าจะ drop อะ หัวยุบเนี่ยฮะ ไม่เป็นลูกเลย หนึ่งสี่เจ็ดนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ drop นะครับ งานนี้ ปลา drop เยอะเหมือนกันนะ ในรุ่นของ Open หนึ่งห้าศูนย์นะครับ ตัวนี้สี drop ไปหน่อยนะครับ หัวใหญ่ นะครับ นี่ รายละเอียดดีเลย อ้อมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งนะครับ นี่ตู้ใส่ High Active ด้วยนะครับ ตัวนี้มุกหัวนะครับ รายละเอียดข้างตัวเนี่ย ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ตัวนี้สวยเลย อาจจะมีลุ้นที่สองนะ หนึ่งห้าสามนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นปลาที่สวยอีกตัวหนึ่งนะครับ หัวใหญ่เลย นี่ครับ ตัวนี้ก็ เป็นเนื้อมันออกไปทาง two-tone นะครับ หัวใหญ่ตาขาว นะครับ แต่สียังไม่ค่อยสดเท่าไหร่ ไม่แน่ใจว่า ปกก่อนหน้านี้มันสดกว่านี้หรือว่าหรือว่ามันได้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเร่งสีได้อีกหน่อยเนี่ยจะสวยมากนะครับ ตัวนี้ มา Open ใหญ่นะครับ นี่ ตู้หนึ่งหกศูนย์ ตัวนี้ก็ถือว่ามุกสวยเลยนะ มุกหัวสวยนี่ body ใหญ่ด้วยนะครับ ทรงสวยเลยนะครับ นี่ถ้าเกิดใครอยากเห็นว่าปลาหมอสีถ้าเกิดโตมาแล้วมันจะ เนี่ยมันจะใหญ่แล้วมันจะเป็นยังไงก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็น เอ่อ Open รุ่นใหญ่นะครับ ไซส์ตั้งแต่ ห้า นิ้วขึ้นไป นะครับ อันนี้ตู้หนึ่งหกหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็ เอฟ สอง อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้หนึ่งหกสาม ตัวนี้ก็เป็น Open รุ่นใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับ เนื้อแดงตัวนี้ แล้วก็หนึ่งหกสี่ โอ้ ตัวนี้มุกสวยนะเนี่ย ก้นตู้ใส่ High Active ด้วยนะครับ ตู้นี้ ตัวนี้ไซส์ใหญ่แล้ว ดูฮะ หนึ่งหกหก นะครับ ตัวนี้มุกหัวสวย แต่ว่าดูทรงแล้วน่าจะ drop ใช่ หนึ่งหกห้า ตัวนี้เอ่อเนื้อแดง มุกหัวเส้นใหญ่นะครับ ตัวนี้ยังไม่ลงปลา ยังไม่ลงปลา หนึ่งเจ็ดสาม ตัวนี้เหมือนที่หนึ่งงานที่แล้วหรือเปล่า คุณคุ้นว่าอย่างนั้น แต่มันดูดำจัง นะครับ มุกสวยมากนะครับ ดุดำ สวยเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับของรุ่น Open นะครับ อยู่ในรุ่น Open ใหญ่ ตัวนี้ก็ drop นะครับ งานนี้พวก Open นี้ ค่อนข้าง drop หลายตัวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการพาดูปลาในรุ่นของ Open นะครับ ทั้งรุ่นเล็กแล้วก็รุ่นใหญ่นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช anel ของเราด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยหลอดไฟ แอล อี ดี ที สิบ Aropat ที่จะช่วยทำให้ตู้สวยน้ำใสที่สำคัญสีน้ำไม่เพี้ยน และยังมีคุณสมบัติในการแทนนิ่งผิวปลาที่จะทำให้สีผิวของปลาแดงสดแดงชัดมากยิ่งขึ้น หากใครยังไม่เคยลองใช้สั่งเลยครับที่ Aropat